อีจู อีจู เกิดใหม่ชาติหน้า อย่าเป็นคนดีมากเกินไปนักเลย
เธอมีพร้อมทุกอย่าง ครอบครัวดี สถานะสังคมดี คนรักที่ดี
เขยใหญ่ มีฝีมือมากๆ
แต่ภายในความอบอุ่นกลับกรุ่นด้วยแรงแค้น
แค่ดูแววตาของเขา ก็รู้สึกได้ว่าเขากำลังหลงรักใครอยู่กันแน่
เธอจะทำแบบนี้แล้วมาแต่งกับฉันทำไม
เพราะผมสงสาร
ฉันจะขอเดิมพันทุกอย่างเพื่อแก้แค้นพวกนั้นให้ได้ ได้โปรดเถอะ ขอโอกาสอีกสักครั้ง
จนเมื่อเธอได้รับโอกาสที่สองของชีวิต
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นปีที่แล้ว หมายความว่าฉันย้อนเวลากลับมางั้นเหรอ
แม่คะ หนูอยากแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น
ก็ถึงเวลาที่เธอต้องล้างแค้น
สวัสดีค่ะคุณซอโดกุ๊ก คุณมาแต่งกับฉันแทนยูราไหมคะ
ได้อยู่แล้วครับ คุณฮันอีจู
ส่วนนี่ ของขวัญเลิกกัน ฉันจะต้องทำลายครอบครัวตัวเองกับฮันอันกรุ๊ปให้ได้
จากเว็บตูนสุดฮิตสู่ซีรีส์สุดฉาว
อย่ายอมแพ้นะศึกนี้ผมจะอยู่ข้างคุณเอง
วิวาห์รักกับดักลวงแค้น
ซอโดกุ๊ก ฮันอีจู ฉันจะจัดการทั้งคู่เลย
แม็กซ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง